ข้อ สี่จุดสี่ หน้า ยี่สิบเจ็ด ให้ f(x) เท่ากับ สาม เอ็กซ์ กำลังสองลบ x กำลังสาม เริ่มแรกเราก็เอามาดิฟ และจับเท่ากับเท่ากับศูนย์ หก เอ็กซ์ ลบด้วย สาม เอ็กซ์ กำลังสองเท่ากับศูนย์ ดึงตัวร่วมสามลบ สาม เอ็กซ์ ออกมาจะกลายเป็นลบ สาม เอ็กซ์ ข้างในก็จะกลายเป็น x ลบ สอง เท่ากับศูนย์ จะได้ค่าวิกฤตคือ x เท่ากับ ศูนย์ กับ สอง ทีนี้แต่เราสังเกตว่าตรงนี้หน้าวงเล็บติดลบ ดังนั้นเวลาเราเริ่มวาดเส้นจำนวน เราต้องเริ่มจากลบ ตรงนี้กลายเป็น ศูนย์ กับ สอง เริ่มเป็นลบ บวก ลบ จากนั้นเราก็พลอตกราฟจากทางซ้าย จากลบ infinity มาถึง ศูนย์ กราฟความชันเป็นลบ พอมาถึง ศูนย์ ปุ๊บ ความชันจะเป็นบวก บวกไปถึง สอง ปุ๊บ ความชันจะเป็นลบ แบบนี้ กราฟคร่าวๆก็ได้ประมาณนี้ จะเกิดค่าเกิดจุดต่ำสุด หนึ่ง จุด คือจุดที่ x เป็น ศูนย์ และจุดสูงสุดสัมพัทธ์อีก หนึ่ง จุดที่ x เป็น สอง เราก็จะเริ่มหาค่า y โดยการเอา x ที่เราได้ สอง ตัวนี้ เอาไปแทนในฟังก์ชัน f(x โอเค เริ่มแทนทีละตัว เราเริ่มแทนจากที่ x เป็น ศูนย์ ก็ได้ครับ จะได้ว่า f ศูนย์ มีค่าเท่ากับ สาม ศูนย์ กำลังสอง ลบด้วย ศูนย์ กำลังสาม ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์ f ศูนย์ ก็จะมีค่าเป็น ศูนย์ นั่นคือจุดต่ำสุดสัมพัทธ์อยู่ที่จุด ศูนย์ ศูนย์ ทีนี้แทนที่ f x เป็น สอง ก็จะมีค่าเป็น สาม สอง กำลังสอง ลบด้วย สอง กำลังสาม เอ่อ เท่ากับ สิบสอง ลบด้วย แปด มีค่าเท่ากับ สี่ แสดงว่า f สอง มีค่าเท่ากับ สี่ ดังนั้นค่าสูงสุดสัมพัทธ์ก็จะกลายเป็น สี่ ตรงนี้ ทีนี้เรามาดูจุดตัดแกน x เราสังเกตที่จุด ศูนย์ ศูนย์ นั่นก็หมายความว่าจุดนี้ค่า y เท่ากับ ศูนย์ ถ้าเราลากขึ้นไปตรงนี้ มันจะไปถึง สี่ แสดงว่าไม่ตัด แต่ลงมาปุ๊บตรงนี้จะเกิดจุดตัดตรงนี้หนึ่งจุด จุดตัดแกน x คือค่า y เป็น ศูนย์ ขึ้นไปฝั่งนี้ไม่มี แสดงว่าข้อนี้จะมีจุดตัดแกน x สอง จุดคือจุดนี้กับจุดนี้ที่ค่า y เท่ากับ ศูนย์ โอเค จะได้คำตอบทั้ง ห้า ข้อ เริ่มจากจำนวนจุดตัดแกน x ที่เราหาได้เมื่อสักครู่นี้ก็คือเป็น สอง จุด ฟังก์ชันลด ฟังก์ชันลดคือช่วงที่ความชันเป็นลบ ก็จะมี สอง ช่วงคือ ลบ infinity ถึงเปิดศูนย์ union ที่เปิดสองถึง infinity ฟังก์ชันเพิ่มคือช่วงที่ความชันเป็นบวก ก็จะมีค่าเท่ากับเปิดศูนย์ถึงสอง ค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ก็คือค่า y จากจุดนี้ก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์ ค่าสูงสุดสัมพัทธ์ก็คือค่า y จากจุดสูงสุดสัมพัทธ์จะมีค่าเป็นเท่ากับสี่ โอเคครับ ครบแล้ว ห้า อย่างที่โจทย์ต้องการ